สวัสดีแม่แม่ FC นะคะ ขอต้อนรับเข้าช่อง โอ้ มาตกมาคอแล้วนะ โชคระวังนะลูก น้องโชคเล่นอย่างนี้นะคะ แม่แม่เล่นไปเล่นมาโซ่จะพันคออีกหรือเปล่า ตกใจหมดเลย พอสวักขาไปสวักขามาโซ่มาตกคอ แล้วก็จะลุกไม่ขึ้น เด็กดื้อของเรา เมื่อวันนั้นที่โซ่พันคอนะคะ ก็เวลาประมาณนี้เนาะนะคะ แม่ๆ ดู เล่น เด็กดื้อของเราเล่น ขออย่างเดียวอย่าให้โซ่มาถูกคอเนาะนะคะ แม่ๆ ถูกคอแล้วก็หมุน หมุนไปหมุนมาก็รัดคอ นี่แหละท่านี้เลยนะคะ แม่ๆ ที่โซ่พันคอ เล่นแบบนี้เลย มามีดึงค่ะ <laughs> มามีสำรวจโซ่บอกว่าติดไหม จะติดไหม มามีบอกว่าระวังหน่อยลูก แม่เป็นห่วง เห็นไหม มามีก็เป็นห่วงน้องโชคนะ ผมไม่เล่นแล้วครับ ผมไม่เล่นแล้วครับ แม่ห่วงผมเหรอครับ แม่ห่วงผมเหรอครับ ใช่ใช่ ยายก็ห่วงหนูเหมือนกัน เล่นไปเล่นมา มามีเป็นห่วงก็นะคะ สายฟ้าเป็นห่วงบอกว่าลูกเลย เห็นไหม เออ เฮ้ย เฮ้ย อย่าดื้อสิลูก ยายรักก็กลัวเหมือนกัน กลัวหนูติด เข้าใจไหมครับ กลัวหนูติด ไม่ต้องมาแย่งโทรศัพท์ยายเลย ต้องคอยอยู่ใกล้ๆ เนาะนะคะ เวลาน้องโชคเล่น มามีก็เป็นห่วงเหมือนกัน ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ